สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวน้อง Baby Three เวอร์ชัน2 ที่เรายกบล็อกมากันนะ เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละตัวว่าน้องที่เราได้มาเนี่ยมีตัวอะไรบ้างแล้วก็เป็นแบบไหนบ้าง ถ้าใครอยากดูคลิป unbox ก็ตามไปดูได้ใน TikTok คลิปนี้เลย Baby Three V2 ยกบล็อก เดี๋ยวเรามาแกะกัน อันนี้ยกบล็อกก็จะมีทั้งหมด 8 กล่องนะ น้องก็จะมี 8 ตัวนี้นะคะ แล้วก็มี secret 2 ตัว ซึ่งน้อง Baby Three เนี่ยจะเป็นการแกะกล่องสุ่มในกล่องสุ่มอีกทีนึงนะคะทุกคนสมมติว่าข้างหน้าการ์ดเนี่ยจะเป็นแบบว่าตากลิ้ง แต่ถ้าเราเปิดมาข้างในอะตาอาจจะไม่เหมือนในการ์ดก็ได้นะคะทุกคน คือเราก็ต้องไปสุ่มในสุ่มอีกทีนึงอะทุกคนนึกออกไหมกล่องนี้เราได้การ์ดเป็นน้องแมวนะชึบ ได้เป็นตาโกรธแล้วก็แก้มสีชมพู แล้วก็หน้าผากก็สีชมพู แล้วเขาก็จะมีป้าย tag แบบนี้นะ อันนี้เป็นหนัง นี่น่ารักมาก แล้วก็กล่องต่อไป น้องกบก็จะเป็นแบบนี้นะ ขนนุ่มมาก อันนี้ยังไม่ใช่ secret นะคะทุกคน ถ้า secret จะออกแบบเขียวๆเหลืองๆแบบออกแนวเรืองแสงอ่ะ อันนี้เป็นตัวธรรมดาอยู่ นี่ก็ได้เป็นน้องตากลิ้งนะ หน้าผากสีฟ้า แล้วก็เป็นแก้มรูปหัวใจเอาแล้วก็ตากลิ้งอันนี้มันจะมี2แบบนะคะทุกคน อันนี้จะมีแบบตากลิ้งแบบอะไรนะ เป็น180 องศา ก็คือได้แค่ซ้ายขวา แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบตากลิ้งได้360 องศาเลย ก็คือแบบหมุนได้รอบนี้เลยนะ แล้วก็กล่องนี้เราได้เป็น น้องเสือก็จะเป็นหน้าแบบนี้ น่ารักมาก เนี่ยทุกคน อันนี้เป็นตากลิ้งแบบ360 องศาเลย เขาจะหมุนได้รอบนี้เลยนะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นหน้าผากสีม่วง แล้วก็เป็นแก้มกุดไนท์ด้วยนะ ขนนุ่มมาก น่ารักมาก นี่ทุกคน น่ารักมาก อันนี้เป็นกระต่ายนะ เฮ้ย แล้วก็นี้หน้าน้อง น่ารักมาก นี่ก็เป็นตากลิ้งแบบ180 องศานะ แบบ ได้แค่ซ้ายขวาบนล่างไม่ได้ แล้วก็เป็นแก้มรูปหัวใจ น่ารักมาก แล้วก็กล่องต่อไป ชึบ น่ารักมาก นี่เป็นน้องหมีโคล่าแบบนี้ เฮ้ยห่างนิดนึง อ่ะ นี่ก็ป้ายแท็ก นี่ก็เป็นตา360 องศา หน้าผากสีม่วง น่ารักมาก อ่ะ ให้น้องมองบนสักหน่อยสิ อุ้ย <laughs> น่ารักมากอะแล้วก็กล่องนี้เราได้เป็น ชึบ ลูกไก่เขาก็จะเป็นแบบนี้ สีเหลือง แล้วก็มีตรงนี้สีแดง เป็นตากลิ้งอีกแล้ว นี่กลิ้ง360 องศาเลย แล้วก็หน้าผากสีม่วง อันนี้ได้เป็นหน้ากุ๊ดไนท์ น่ารักมาก น่ารักจริงๆอะทุกคน นิ่มมาก แล้วก็กล่องนี้เราได้เป็น นี่ค่ะทุกคน น้องหมาน่ารักมาก น่าจะเป็นหมาชิบะไหม ดู น่ารักอะตากลิ้ง อ๋อ นี่กลิ้งแบบซ้ายขวา แล้วก็เป็นหน้าผากสีม่วง แล้วก็เป็นแก้มรูปหัวใจ เวอร์ชัน2เนี่ยน้องจะมีตาอยู่3แบบนะคะทุกคน ก็จะมีตากลิ้ง ตาโกรธ แล้วก็ตาร้องไห้นะ แล้วก็กล่องสุดท้าย อันนี้เราได้เป็น มังกรค่ะทุกคนได้เป็นแบบ super secret เลย นี่ค่ะทุกคน น่ารักมาก อันนี้ก็คือตา 360ไงกลิ้งได้รอบเลย แล้วก็เป็นแก้มสตรอเบอรี่ อันนี้เราสั่งกล่องมาใส่น้องนะคะ ทุกคน ตอนแรกเขาจะมาแบบมีชั้นวาง 3 ชั้นนะ แต่ว่าเราเอาออกแล้วก็ยัดน้องแบบรวมกันหมดเลย น่ารักมาก อันนี้ก็คือน้องทั้ง 8 ตัวที่เราได้มานะคะทุกคน น่ารักมาก ถ่ายรูปครอบครัว เราสั่งมาจากร้านแอมไหนช็อปนะคะทุกคนเขามี Art Toy by Box ให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้นะตามกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊าย